ที่ทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมชมปรากฏการณ์แห่งแสงสีเสียง สมัยใหม่รอบพิเศษ VIJITR ห้าภาค at อุบลราชธานี แสงศิลป์แห่งศรัทธา Charming of Faith นะครับ ขึ้นโดยมีนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยนะครับ ผู้ซอยศาสตราจารย์นะครับ จุรีรัตน์ก่อเจริญยศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี นายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี ร่วมในการรับชมการแสดง Light and Sound นะครับ ประกอบการแสดงทางวัฒนธรรม ตามสถานที่จัดแสดงของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งงาน VIJITR ห้าภาค at อุบลราชธานี จัดขึ้นภายใต้แนวคิดแสงศิลป์แห่งศรัทธานำเสนอการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ ผสมผสานเทคนิค projection mapping และสื่อผสมสมัยใหม่ ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตภูมิปัญญา และประเพณีท้องถิ่นของอุบลราชธานี สะท้อนเอกลักษณ์อันงดงามของเมืองและความศรัทธาอันล้ำค่าต่อพุทธศาสนา ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับได้ชมปรากฏการณ์แห่งแสงนะครับ เสียงและเทคนิคสมัยใหม่ทั้งไรอัพนะครับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ที่สะท้อนความงดงามของวิถีชีวิต ภูมิปัญญาและประเพณีท้องถิ่นของอุบลราชธานี สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวอันอัศจรรย์อันอัศจรรย์ด้วยการแสดง Light and Sound ประกอบการแสดงทางวัฒนธรรมนะครับณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งเจ็ดแห่งสิบห้าจุดการแสดงทั่วตัวเมืองอุบลราชธานี ซึ่งประกอบไปด้วยทุ่งศรีเมือง ศาลหลักเมือง พิพิธภัณฑสถานแห่งจังหวัดอุบลราชธานี วัดสุปัตนารามวรมหาวิหาร หอไตกลางน้ำ วัดทุ่งศรีเมือง วัดบูรพาราม และวัดมหาวนารามครับ
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศของมื้อคืนนี้นะคะโดยไฮไลท์ของงานค่ะก็คือการชมการแสดงแสงสีเสียงตระการตาที่วัดสุปัตตนารามวรวิหารสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคอยู่ที่วัดมหาวนารามชมการแสดงพื้นบ้านและกับประเพณีท้องถิ่นชมการใช้ภาพบนผนังตึกจำลองเรือโบราณที่วัดบูรพารามตื่นตาตื่นใจกับการแสดงแสงสีเสียงที่วัดธงศรีเมืองเรียนรู้เรื่องเล่าวของประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีชิวๆริมแม่น้ำมูลนะคะชมการแสดงแสงสีเสียงที่ธงศรีเมืองและก็ถ่ายรูปกับตึกเก่าธนาคารกรุงศรีแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองอุบลราชธานีโดยจะมีการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกโมงแลงไปจนฮอดเที่ยงคืนนั่นเองนะคะก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจกันหลายค่ะซึ่งเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านผู้ว่าสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่อยากมาเที่ยวชมงานเทียนเราจะจัดให้พี่น้องได้ชมนะครับงานนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ห้าวันห้าคืนเต็มๆนะครับวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมถือว่าเป็นวันรอบสื่อมวลชนนี่เรานี่แค่จุดแรกนะครับเมื่อกี้ไฮไลท์ก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ชมนะครับว่าสุดยอดจริงๆผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้นะครับเราจะมีการแห่เทียนในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้เราจัดแห่เทียนสองวันสองคืนแต่ในช่วงระหว่างแห่เทียนนี้เราก็จัดกิจกรรมเข้ามาก็คือวิจิตรแสงศิลป์แห่งศรัทธาแอดอุบลราชธานี เชิญพี่น้องนะครับมาติดตามและก็มาเที่ยวชมจังหวัดอุบลราชธานีมาอุบลราชธานีครับ มีความสุขสนุกและปลอดภัยขอเชิญพี่น้องนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาเที่ยว